สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ติ๋มพามาทำทองม้วนกล้วยหอมมะพร้าวอ่อนข้าวโพดกันนะคะ เหนียวนุ่มอร่อยแบบนี้เลย ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ กล้วยหอมนะคะ100 กรัมค่ะ น้ำตาลนะคะ80 กรัมนะคะ ความหวานจะใส่ตามใจชอบก็ได้นะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ต่อไปเราก็มาบดให้เข้ากันนะคะ จะใช้มือขยำแบบนี้ก็ได้นะคะ ในที่แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ60 กรัมนะคะ แป้งมันสำปะหลัง 20 กรัมนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจติ๋มจะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ หัวกะทิ 150 กรัมนะคะ ต่อไปก็ตีให้เข้ากันค่ะ ถ้วยเล็กเลยตียากนิดนึงนะคะ เข้ากันดีได้ที่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่ข้าวโพดอ่อนนึ่งสุกลงไปค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ มะพร้าวอ่อนก็ใส่ตามใจชอบค่ะ หอมมันอร่อยนะคะ เหนียวนุ่มค่ะ ใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะคะ เป็นขนมหวานทานเล่นนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็พร้อมย่างได้เลยนะคะ ไปย่างกันค่ะ กระทะร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนปานกลางนะคะ ไม่เปิดไฟแรงมากนะคะ เปิดไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้ก่อนแป้งจะสุกนะคะ ต่อไปก็ปิดฝานะคะ ต่อไปเราก็จะมากลับนะคะ กลับด้านล่างเป็นด้านบนนะคะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แป้งมันสุกได้ที่แล้วก็ม้วนมาเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่แป้งลงไปอีกค่ะ สุกได้ที่แล้วก็ม้วนมาค่ะ ต่อไปเราก็ไปชิมรสกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ติดตามรอได้เลยค่ะ เหนียวนุ่มนะคะ หอมมันอร่อยค่ะ เหนียวนุ่มดีนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมกล้วยนะคะ วันนี้ติ๋มขอลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ